รู้หรือไม่ว่าผ้าปูของคนเรา ควรเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน ตอนนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของผ้าปูที่นอนกันอยู่นะคะจะบอกว่าทุกคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าผ้าปูของเราเนี่ยต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน เปลี่ยนอาจจะไม่ต้องซื้อนะคะ แต่หมายถึงว่าทำความสะอาดแล้วก็ซักควรทำบ่อยแค่ไหน ถ้าเป็นผ้าปูปลอกหมอน หมอนข้างหรือหมอนใดๆก็ตามที่อยู่บนที่นอนของเรา ควรเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีสิ่งสกปรกติดอยู่ เนี่ยแหละค่ะ ถึงเป็นสาเหตุของการเกิดสิว ถ้าใครเป็นสิวนะคะ ลองดูว่าผ้าปูที่นอนของคุณปลอกหมอนของคุณอะซักหรือเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์หรือเปล่า ส่วนผ้าห่มนะคะ เราสามารถอนุโลมได้นะคะ <laughs> สามารถอนุโลมได้ให้เปลี่ยนทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ แต่ถ้าใครนะคะไม่สบายใจเนาะ ต้องการทำความสะอาด หรือต้องการทำให้ผ้าห่มของเราเนี่ยสะอาด พร้อมๆไปกับผ้าปูก็เอามาซักแล้วก็อบพร้อมกันเลยค่ะ สรุปเลย ผ้าปูปลอกหมอนควรเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์ และผ้าห่มควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือน อย่าลืมตรวจสอบเครื่องนอนของคุณด้วยนะคะ ไป อย่าลืมตรวจสอบผ้าปูของคุณด้วยนะคะ อุ้ย เร็วไหมอันนี้